พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงของเมืองไทย
บารมียิ่งใหญ่
น้ำพระทัยล้นธรณิน
ทรงครองราชย์โดยธรรม
แผ่นดินงาม น้ำควานทอง
สุดยอดนักคิดนักปกครอง
ประชาแส่สอง กองไกล
ทรงสถิตทุกดวงใจ
เรารักพระเจ้าอยู่หัว ขอ พ้องไทย ร้อยใจ ถวายพระพร ให้พระชนมายุ ยาวไกล ศูนย์รวมใจของไทยนิรันดร ขอพระองค์ จงทรงพระเจริญ ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ
ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับญาติผู้ใหญ่ที่เคารพครับ ญาติพี่น้องที่รักครับแล้วก็คุณคุณที่รักนะครับ คุยข่าวเล่าเพลงบรรเลงโดยแฮมเมอร์มาตามเวลากำหนดทุกสัปดาห์เราเจอกันวันอาทิตย์ในเวลาประมาณสี่ทุ่มตรง
ใช่แล้วครับ
ตรงนี้นะครับ เอ เอส ที วี News
News One
News นี่แปลว่าข่าวใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
อ่าเป็นช่องข่าว
ครับ
เราก็เลยกลายเป็นรายการคุยข่าวเล่าเพลงบรรเลงโดยแฮมเมอร์
เพราะเป็นช่องข่าวไง
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ
ครับผม
ของเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
คริสตศักราช สองพันสิบสาม ครับ
แล้วก็ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพัน สี่ร้อยสามสิบสี่ ครับ
ก็ยังคงเช่นเดิมนะครับเริ่มต้นมากับรายการเรากับเรารักพระเจ้าอยู่หัวครับแหมวันนี้สอดคล้องเลย
แน่นอนครับ
ในหลวงรักเราเราถึงต้องเรารักพระเจ้าอยู่หัว
นี่ไงครับมันเป็นความรู้สึกของไทยที่เกิดขึ้นระหว่างพ่อกับลูก
ใช่
ดังนั้นลูกของแผ่นดินมีคุณค่าทุกคนพระองค์ท่านให้คุณค่าให้คุณภาพ
ครับผม ใช่
อยากให้ประชากรประเทศนี้ลูกของพระองค์ท่านทุกคนนั้นมีคุณภาพ
ครับ
นั้นคนที่มีคุณภาพก็คือต้องรู้จักตอบแทนหรือมีกตัญญู
ใช่
ต่อแผ่นดินที่เกิดได้
ครับผม
ตายได้
ครับ
ฝังได้ แล้วก็อยู่ทำมาหากินมาได้
ใช่แล้วครับ
นี่แหละครับเป็นเรื่องที่เป็นหน้าที่ของคนไทยและควรจะสำนึกด้วยว่ามนุษย์โลกทุกคนมีเวลากำหนด
ครับ
ดังนั้นส่วนที่อยู่นั้นจะเหลือไว้เขาบอกว่านรชาติที่วางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตไว้แต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาเห็นไหมครับถ้าเป็นคนดี ในหลวงเป็นแบบอย่าง ราชวงศ์เป็นแบบอย่างของความดีจนกระทั่งถึง
ครับผม
เหล่าองคมนตรีทั้งหมด
ครับ
ที่พระองค์ท่านคัดเลือกมา สิ่งเหล่านี้เขาถูกเรียกว่าอะไรอำมาตย์เหรอ
ครับผม
<laughs> นั่นแหละพูดไปพูดมานะครับ
ครับผมก็เข้ามาสู่รายการเราก็ยังคงเช่นเดิมนะครับสามารถติดต่อกับแฮมเมอร์ได้ในทุกๆทางนะครับที่ติดต่อกันมาก็ขอบพระคุณนะครับในทุกๆเรื่องเราก็จะพยายามนำเสนอบ้างแล้วก็มีอะไรที่ถามมาเราก็จะตอบกันไปนะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็ยังคงเช่นเดิมครับเรารายการนี้สนับสนุนหลักโดย เอ เอส ที วี สินค้าทั้งหมดเลยครับ
ครับผม
ของ เอ เอส ที วี แล้วก็เราสามารถที่จะสนับสนุน เอ เอส ที วี ได้ในทุกๆช่องทางครับทุกๆรายการจะบอกกันอยู่แล้ว
เขา เขาเขาบอกอ่าเขาบอกชัดเจนมากครับ
ใช่แล้วครับรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราบอกนี่ครับเสื้อเซอร์ของแฮมเมอร์เนี่ยครับ
ครับจริงๆแฮมเมอร์มีสินค้าของตัวเองอยู่
ก็รวมกัน ใช่
ก็เป็นการเผยแพร่ความเป็นแฮมเมอร์ออกไปด้วย
ครับผม
ในคุณภาพต่างๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าจะเป็นซีดีจะเป็นภาพการแสดงสดหรือจะเป็นสบู่ อาร์ เอช อะไรเหล่านี้หรืออาจจะมีอะไรวันข้างหน้าเพิ่มเพิ่มมา
ครับ
นั่นก็คือกองทุนการทำงานที่แฮมเมอร์นั้นเดินทางทั่วประเทศมา
ครับผม
ถึงสามสิบห้าปี
ใช่แล้วครับ
คุณเชื่อไหมว่าอยู่กันได้อย่างไรเราไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย
ครับ
เราทำหน้าที่อย่างนี้มาโดยตลอดด้วยความมั่นคงและไม่เคยคิดจะเปลี่ยน
อยู่กับวงการเพลงมาโดยตลอดนะครับ
นั่นนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เริ่มต้นมาก็ยังคงเช่นเดิมครับ เราจะต้องเริ่มต้นมาด้วยการ ประชาสัมพันธ์ก่อนประชาสัมพันธ์ในเรื่องของมเหศักดิ์และสยามมินครับสยามมินนะครับ
ถูกต้อง ศักดิ์สยามมิน
ศักดิ์สยามมินเนี่ยนะครับสองอย่างนี้ก็คือเป็นเราอยากจะบอกว่าเป็นการสักไว้ในแผ่นดินแล้วก็อันเนี้ยมันคือลูกหลานในในอนาคตเนี่ยก็จะได้เป็นป่าที่มีเป็นป่าเศรษฐกิจด้วยและมีคุณค่าทางธรรมชาติด้วย
ผมมองดูแล้วสโลแกนสวยงามครับสักไว้บนแผ่นดิน ก็คือการรักษาแผ่นดิน
ครับผม
ภูมิใจในแผ่นดิน แล้วก็เป็นอย่างที่คุณเกิดประโยชน์
ใช่
ในวันข้างหน้าเราอย่าคิดวันนี้นะครับ
ครับ
แต่วันนี้ที่เราสร้างทำก็บอกแล้วสถิตไว้แต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา
ใช่ ครับผม
ทำเถอะครับซื้อไป
อืม
มเหศักดิ์ศักดิ์สยามินทุกที่ว่าการไปรษณีย์ในประเทศไทย
ครับผม
แม้ที่อเมริกาก็ยื่นความจำนงมาได้
ใช่แล้วครับ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่คนไทยต้องทำร่วมกัน เห็นใจเถอะครับ
ครับผม
คนเป็นพ่อเป็นแม่พยายามสร้างสรรค์คนเป็นพี่เป็นน้องก็พยายามที่จะต้องสร้างสิ่งดีๆ
ครับผม
พวกเราเนี่ยเป็นบุคคลที่เป็นเป็นหลายๆคนเป็นประชากรที่อยู่ในแผ่นดินอันสวยงาม
ครับ
สร้างความสวยงามจากต้นสักที่มีคุณค่ามีเกรด
อืม
อ่ะพูดกันว่ามีเกรด อ่ามเหสักศักดิ์สยามินนะครับ
ครับผม
น่าจะเป็นเป็นกล้าที่มาจากเยื่อไม้
ใช่
ใช่ไหมครับ
เขามีโรงเพาะชำอย่างเรียบร้อยเลย
ทำไว้จำนวนมาก
เพาะเยื่อไม้เลย
มีจำนวนเท่าไหร่นะที่ทำออกมาเนี่ย
มีเยอะครับแปดสิบสี่ล้านต้นแหละครับตั้งเป้าไว้แปดล้านเอาแค่แปดล้านก่อนมันยังไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันยังขาดการประชาสัมพันธ์
ครับที่ที่ขายเนี่ยนะฮะ
แต่จริงๆมันไม่มีเวลากำหนดอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นสามารถเข้ามาซื้อกันได้เรื่อย
ที่ขายเนี่ยก็ไม่ใช่ราคาแพงนะครับ
ๆสามร้อยกว่าบาท
คู่ละสามร้อยหกสิบแปดนะผมผมว่าเห็นพับๆมา
ใช่ ครับผม
แล้วก็จริงๆแล้วรายได้เอาไปทำอะไร มันก็อยู่ในเรื่องของการ
ของมูลนิธินะครับเพราะว่าจะเข้าไปอยู่สู่ในของมูลนิธิ
นะครับ
อนุรักษ์โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะครับ
พันพันธุกรรมพืชอนุรักษ์พันธุกรรมพืช
ใช่
โอ้โหนี่คือถ้ามันมันจะไม่มีทางสูญพันธุ์นะ
คือต้องอนุรักษ์ไว้เพื่อหมดรุ่นเราไปแล้วเนี่ยก็ยังมีเนื้อเยื่อไปพันธุ์อยู่ที่สามารถคนรุ่น
ครับ ไม่อย่างนั้น
คนรุ่นต่อๆไปสามารถนำมาใช้ได้
แล้วก็พันไม้สักสองชนิดนี้ไม่ใช่อายุน้อยๆเป็นพันธุ์ที่ยาวโยงนานมาอย่างมเหสักใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ ครับผม
ที่มาถึงพันกว่าปี
ใช่
อย่างศักดิ์สยามินก็ตามมาเป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน
ใช่
นะครับหลักร้อยร้อยปีขึ้นไป
ครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรรักษาไว้แล้วมองเห็นความเป็นคนไทยผมเชื่อว่าไม้สักกับคนไทยมันคู่กันมาตั้งนานเพราะว่าช้างยังลากไม้สัก
ครับผม ใช่
นะครับ
<laughs> เอาละครับฝากกันไว้นะครับทุกๆครั้งเราก็จะพูดแล้วว่าเวลาที่เราไปที่ใดเราก็จะเป็นประชาสัมพันธ์ในเรื่องพวกนี้แหละครับ
ครับ
แล้วเราก็จะพยายามพูดกันไป